คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพามาเล่นเกมสายโดดทุกคนกระต่ายแห่งโชคลาภหรือว่าFortune Rabbit นั่นเอง ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ Y เป็นตัวแพง ตัวที่มีค่าและมีราคาแพงที่สุดนะคะมูลค่า 200 ตามด้วยก้อนทอง 100 ถุงเหรียญ 50 อั่งเปา 10 เหรียญ ประทัดแล้วก็แครอทเนาะตัวถูก เกมนี้สัญลักษณ์เนี้ยรายจ่ายทุกคน 5 อันนะแผ่นทองทอง 5 อันลงมาก็คือมันจะ จ่ายเรานะคะ โอเค เกมนี้ก็ให้มันโดดมันถึงจะเข้าฟรีเกมมีรายเดิมพันอยู่ด้วยกัน 10 รายง่ายๆเลยเนาะมาดูในเกมกันดีกว่า วันนี้น้องนัทพกทุนมาที่ 24,000 ทุกคนค่ะ ขอมาเริ่มปั่นที่เบ็ด10ไล่เกลือสัก 10 หมุนเลย วันนี้น้องแนทจะมีกำไรกับเกมกระต่ายไหม ใครชอบเกมนี้บ้าง อ๋อส่วนตัวหนูเกลียดมากเลยกระต่ายเนี่ย แต่ตั้งใจมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันสปังไหมวันนี้ โอเคจบไปแล้วไล่เกลือไปกันที่เบ็ด20ต่อเลยลุ้นให้มันโดดก้อนเมฆจะลอยมาเร็วๆอย่างรวดเร็ว ลองสังเกตกันดูนะ ชึบชึบชึบหมูนัดไปขาดทุนกับเกมก่อนหน้านี้มาเนาะน้องเสือโดนไปค่อนข้างเยอะ อุ๊ยกระต่ายหลอกก้อนเมฆบินมาช้ามาก มันหลอกมันหลอก เบ็ด20ชึบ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  โอเคเหลืออี28หมุนเดี๋ยวนัดค่อยๆเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้ามีกำไรก็จะทำการเลิกเลย หนีเลยจ้า อุ้ยเกือบเต็มจอ แต่ว่าเต็มจอกระต่ายไม่ได้คูณ10นะคะ ชวิงสวิง15หมุนสุดท้ายค่ะ เหรียญ ตัวถูกอะพวกเนี้ย สัญลักษณ์กล่องสีทองทองนี่ต้องลง5ตัวนะเมื่อกี้4ตัว มันก็เลยไม่จ่ายให้3หมุนสุดท้ายค่ะอุ้ยเสียดาย1,000เคยได้ข้างนอกสูงสุดประมาณ 3,000 อะ ปาไปเบ็ด30กันต่อเนาะ จ่ายยากมากเลยกระต่ายต้องลุ้นให้มันโดดอะมา โดดก็จ่ายยากเช่นกัน ชึบชึบชึบ37หมุนสุดท้ายนะคะ โอ้ my god ว่าวรัวๆอันนี้หลอกอีกแล้ว หลอกกันอีกแล้วจ้า ชึบชึบชึบพี่ตาย กระโดดหน่อยไม่โดดหูหลอกเก่งนะ หลอกเก่งมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคมา17หมุนจะจบอีกแล้วเบ็ด30โคตรไวอะทุกคน ทุนลดไวมากกับเกมสายโดด 6หมุน6หมุนจะเพิ่ม bet อีกแล้วอ่ะอุ้ยจะไปจบที่ตรงไหนนี่40แล้วจะโดดไหมเรา จะหมดตัวแล้วนะจะโดดไหม โหไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ ไม่จ่ายแบบไปจ่ายเลยอ่ะ แต่พวกสัญลักษณ์เนี่ยอังเปา160อุ้ยก้อนทอง เออว่าแต่ว่ามันยังไม่จ่ายก้อนทองหนูเลยนะ คอมโบวายก็บ้าเบาคอมกับตัวพวกเหรียญพวกประทัดอะไรเงี้ยเออนี่จ่ายละ720ชึบชึบสัญลักษณ์5อันไม่โดดอ่ะหลอกกันอีกแล้วก้อนเมฆลอยมาโคตรช้าเลยชวิง ดูดิสายโดดเกมไหนจะทำให้น้องแนทมีกำไรบ้าง วันนี้กระต่ายเนี่ยจะเกลือหรือเปล่าเอาให้ตัวนี้ให้รอดก่อน11หมุนสุดท้ายนะครับชวิงอุ้ยโดดแล้วมั้งเนี่ยโดดปะโดดอุ้ยก้อนเมฆมาลอยมาไวอยู่รอบนี้จะได้มา8รอบหมุนนะคะ อุ้ยอยากได้สัก20,000เออ4อันไม่ได้ต้อง5อัน5อัน5อันอุ้ยนี่ได้ ชึบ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 เก็บรวบรวมมาได้360เหล็ก6หมุน จึ๊บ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 โอเคนี่เก็บไปก่อนปึ๊บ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 700แล้ว ปึ๊บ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 ไม่ได้5อัน5อัน3อันไม่ได้ครับเหลือ3หมุนสุดท้ายนะคะมันเก็บยากยากเนาะ เอ้ยเบาเบามีแต่200 200ชึบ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  ปิ้ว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 500 1,500แล้วหมุนสุดท้ายขออย่าพึ่ง อย่าพึ่งอุ้ยค่ะตัวเดียวโอเค ฟรีเกมที่ bet เท่าไหร่นะ40ได้มา1,500ทุกคน ก็ยังไม่มีกำไรนะยังขาดทุนอยู่เลยอะ ชึบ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 ให้มันโดดอีกสักรอบหนึ่งเนาะ โอเคจบไปแล้วก็ bet 40ไป bet 50ต่ออีก50หมุนค่ะลุยเลย50หมุน50หมุน ทุนมาเกมนี้มา24,000อ่ะเหลือ23,000ขอกำไรหน่อยเร็ว ชึบชึบชึบ bet 50แล้วนะเกมไม่จ่ายคือทุนลดไวนะ ชึบโดดไหมอ่ะอันนี้ไม่โดด ก้อนเมฆลอย อย่าง slow ride ชึบ25หมุนค่ะ bet 50แล้วนะเกมจะโดดหรือไม่ โอ้ เกลือมากเลยอ่ะ แต่หนูสู้ให้ bet 60อีก bet สุดท้ายนะทุกคนนะอีกสัก50หมุนถ้าไม่จ่ายหนูขอแบบไม่โดดหนูขอเลิกก่อน พอก่อนไม่ไหวเกลือเกินอ่ะ โอเค สุดท้ายท้ายสุดขอ50หมุน
好。
เบ็ด60สุดท้าย เออ อุ้ยแตกงอกว่ะ อุ้ย1,200สวยมาก เออ คืนมา คืนมา คืนมาก่อน จะแย่แล้วเนี่ย ก้อนทองไม่คอมโบให้เลยอะ ยากนะ โดดอีกสักรอบหนึ่งมา เออ จ่ายคืนมา780อุ้ย3,000อุ้ยเสียดายมาก เอารอบที่แล้วมาคืน <laughs> เอามาให้รอบนี้ได้ไหม ชึบ ชึบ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 23หมุนจะจบแล้วเบส60ไม่โดดให้เลยเหรอ
恭喜恭喜！
เวยนี้น้อยอ่ะ150
厉害！
อังเป้า
嘿嘿，
15หมุน ไม่โดดจริงเบอ
出道财到！
อุ้ย720ปิง
哈哈，
ปิง โดดเร็ว8หมุนสุดท้าย โดดเถอะนะ พี่กระต่าย
真好。
5หมุนสุดท้ายครับ เออ มาทีละ4ตัว เอ้ย ทุกคนขาดทุนอีกแล้วอะเกมกระต่ายไม่รอดนะคะ น้องต่ายไม่รอดนะ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ขาดทุนกับเกมกระต่ายนะ ใครลูกรักใครบ้างเกมเนี้ย โอ้โห เกลือนะ เกลือมากแม่ โอเคครับ ไม่เป็นไรรอบหน้าค่อยมาแก้แค้นใหม่ รอบนี้น้องแนทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ